เฮ้าดมาลจเน้มนสรามาเอาว้ Let's go เนี่มเอาลนี่เร่ออกว่ากันเนียเนี่ยมดูยังอาไเนี่ยยกนีอาไรไม่รอขำหมเอโอเค Let's go เลโอเคโเนี่ยตรเอเาเนาะคเรอเดียวโตนี่หรตเดียลที่เมีเซอกูดนไม่กเลยที่บ้านรอรีสโเก่าในนี่อนโอเคโอเคโอเคตด

ยาบียาบีนี่นี่นี่ยาบียาบีลาลายาเชเนี่นี่นะอีว่าวอาลามลามลาเออเนี่ยเจอวะนีเนี่ยง่ะยายาเอ้ตีวายตีวายไหนมานมาไนมาแล้วน่อันเา来说เด็เดี๋ยวเนี่ยเนไยามายาบียาบียาบีโอเคเนี่ยเป็นเนยเป็นเนยมาใส่งนี้โอเคอวานีอานอวาวาเนอ à, ào nay bố ba có hỏi, cha bia bia này này, ruộng, lấy theo ai, lấy theo ai, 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 toa đây, lấy theo ai, alo, alo làm gì, cái này sao lại không nhớ được, này này, alo làm cái gì, sáng sớm đi video gì, cái gì, sáng sớm đi video gì, cái gì, sáng sớm đi video gì, cái gì, sáng sớm đi video Okay, hello da da. Hi. Hello. อนุรยาเวเจนเวาะอะแล้วบามานี flower flower ่ร <icon> um, ู totally. ้เสียงพี่แกดรูทรูนี่เนเนบาบาสอนเจอะโอเคแกไหนบินมายาโอเคโอเคยาๆมามาอะแตมล่ะสิอมลาอะอะมามานี่เบลเอะนี่ว่าอีนี่เหรอโอเคซิยง นี่นี่เดีโอวงเราวันนี้นี่อาทที่บลายบาย